ขออนุญาตใหนตัวนะครับคุณผู้ชมผมวินน้องนะครับเป็นเจ้าหนี้ผู้สืเชื้อผู้หนนะครับของธนาคารแห่งอะไรจังนะครับอันนี้จะขออนุญาตนำนามบัตรไว้ครับชื่อเล่นไหมครับคุณผู้อันนี้เบอร์12ในบุหรี่นะครับเกียรอะไร12ในตลกดังนะครับตอนนี้ขออนุญาตให้นำเป็นฝั่งไพ่หน้การนะครบก็เป็น มีลูกค้าติก่อนะครับติดอนสรา5ปี่ลูกค้าสเารั2ปีหรืสัญญาปีอย่างเงี้ยครับต่กาอเปีที่เหลือครับก็จะลดลง50เปอร์เซ็นต์อติด่อนนะครับซึ่งระบบรนี้ครับแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่าย่งปีนะครับจะมีค่าใช้จ่ายส่วนหรับยนนะครับจะมี่ีวรและ มีผ้ามังคับนะครับสำรองใจนะครับตัวผ้ามังคับก็คือพรบนะครับที่เราซื้อพรบแล้วไปต่อสีนะครับสำรองใจัลก็จะมีประกันรถประกันรถยนต์ประกันไขนะครับประกันเอประกันภัยนะครับแล้วก็ประกันคุ้มครองเงินสินเชื่อนะครับซึ่งตรนนี้ลูกค้าสามารถเลือกทำหรือไม่ทำก็ได้นี่ขึ้นอยู่กับลูกค้าไม่ทสามารถ เทียบปรับนะครับลูกค้ามีจ่ายราคานะครับจ่ายเดืนะครับเทียบปับจะอยู่ที่3เปอร์เซ็นไม่เกิน5เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับเทียบปรับอยู่ที่3เปอร์เซ็นต์ไม่เกิน5เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับซึ่งวิธีการคำนวณอยู่ตรงนี้นะครับลูกค้านะครับเคาจำนวณรั้งต่อเดือนนะครับคูณกับวันที่ค้างหารด้วยจำนวนวันต่อปีนะครับ365นะครับคูณ ราคาผับอยู่ที่ไม่เกินสามถึงสิบ้าปต่อเที่ยงนะครับซึ่งการออกมาเป็นค่าปรับดผิวทานจะต้องเสียนะครับตอนนี้ทางเำลังนะครับซึ่งเพื่อนครับตอนนี้ลูกค้าขวบรถอยู่นะครับไม่อยากขายรถพอความรู้อยากหายรถสามารถทำได้ครับแต่ลูกค้าต้องติดต่อทางาดทางมานะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนสัญญาได้นะครับอันนี้ทิ้งท้ายนิดนึงครับเบอร์ติดต่อทางทีดีครับหนึ่งสี่สองแปดนะครับยังติดต่อได้ตลอดเวลานะครับอันนี้ลูกค้าไปครับ ยินดีด้ตยครัวผตาครับครับแล้วก็อันนี้นี่ขอลูกค้าเป็นึงนะครับเป็นตัวขอบเบูรุนะครับอันนึงนี่มยัดสิ้นย้อมนะครับเคล็ดบูรุนะครับลูกค้านี่นะครับไปนึงครับตัวนี้จะเป็นี d ีครับ ที่ยินยอมนะครับจะมีบริษัทที่เป็นพาร์ทเนอร์ธนาคารนะครับติดต่อลูกค้าเพื่อขายผลิตภัณฑ์ธนาคารถ้าเงินยอมไม่สะดวกก็ติดเงินย้อนได้นะครับนี่ครับเป็นมาเกตคอนดักนะครับมาเก็ตคอนดักเหมือนที่ผมอธิบายในชุดชิ้นเมื่อกี้นะครับว่าตัวประกันนะครับเราเราไม่ไม่ตะหนับลูกค้าจะจะไม่ทำนะครับนี่เดี๋ยวลูกค้ามางานด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นเอกสาร e d d นะครับ e d d ถามว่ามีความสุบกับการทำเงินด้ยไหมเกี่ยวกับเรื่องเอง,บบเงเนินฝากเงินถอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกี่ยวกับความร้ทังการเนด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นรา,นา,ายแนะนำลูกค้าไปแล้วนะครับเรื่องใบอนุญาตนะครับแนะนงใบอนุญานะครับ,นานารบตัวนี้เป็นข้อแนะนําในการซื้อประกันนะครับมีทั้งหมด1ลิสองข้อนะครับวผมฝากลูกค้าไปด้วยนะครับมีอะไรติดต่อมีอะไรสงสัยนะครับ ที่อยาสอบถามติดต่อโทรอได้นะครับหนึ่งหนึ่งหกแปดอันนี้ขออฝากมานะครับอันนี้จะขอคานวณทางลกค้านะครับลูกค้าดูเราเป็นตามนี้เลยนะครับโดยบ้านบเวนะครับราคาอยที่ห้าแสนนะครับดอกเบี้ยหาเป็นต์นะครับตลอดหมดห้าปีนะครับคำนวณท่างวดอยู่ที่หนึ่งหมื่นันนึ่งร้อยสี่หกบาทอันนี้ตรงไหมครับตรงนะครับผมยออนำเสนอตอนนี้ครับ เป็นสมัยพาครับสมัยพาเป็นผลิตภัณฑ์คุ้มครองเงินสินเชื่อนะครับมีสามผลิตภัณฑ์นะครับที่รองรับงานนะครับก็จะมีสมัยพาซ้อนทายค่าและสมัยทับครับนะครับพอสมัยพาก็คือคุ้มครองเงินสินเชื่ออย่างเดียวนะครับสมัยท้าย้าก็คุ้มครองเรื่องอุบัติเหตุให้เพิ่มมา50%นะครับแล้วก็ งานสมานพลาสต์ผมจะขออนุญาตแนะนําตัวที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะครับเป็นสมานพลครับคุ้มครองรเพื่อถึงทุกวงเงินะครับทั้งเกิดชีวิตสุขภาพและบบปกตินะครับตัวผลิตภัณฑ์สมานพานะครับเป็นของบริษัทษคูเนเชียมซึ้นโัรตา,านทีทดีซึ่งเบี้ยประกันของลูกค้านะครับคำนวณมาได้แล้วไหมครับ9,312พามร้อยจุดสองบาทอันนี้ครับผม ใช่ครับตัวที่ดีที่สุดนะครับใครมั่งหม่รูกค้าเลยตัวเป็นแบบคู่เดลเชนจะมีโลโก้อยู่ตรงนี้ครับเบอร์ติดต่อก็จะอยู่ตรงนี้ครับลูกค้านะครับีของทำไมค่าฟรัปนะครับเรียกว่ากัน๙๐๐บาทแล้วรถที่๒หมื่นไม่ต้องลูการส่งแจ้งอะไรยครับถ้าทีสมัคไปแล้วที่เป็นรถได้ไหมครับได้ครับจะมีระยะเวลายกเลิกอยู่30วันครับเขาเรียกว่าฟรีลุกนะครับซึ่งระยะเวลาเนี้ยครับก็ค่าใช้จ่ายในการยกเลิกไม่เกิน500 ผมแนะนาต้องทาไปด้วยนะครับเพราะว่าต mm ัวนี้มันจะคุ้ครองเรื่องการเสียชีวิตวีครับป็นกรณีฆ่าตัวตายนะครับฆ่วตายเกินหนึ่งปีเราจะำกัดไปแล้วนะครับทุกา่เชิงถาวรนะครับชื่นเชิงทั่วข่าวและเรื่องบงีคครลยันนี้มันมนใจยมันจะมีผลอไม่มีผลต่อไม่มีผลต่อการชจารณาครับที่สามารถตัดสินใจจะทไม่ทำาได้ ก็สนใจทำไปด้วยนะครับพี่ครับค่าวดจะอยู่ที่นะครับหนึ่งั้อยยีบบาทนะครับก็เพิ่มมาสองรอบาทนะครับสองร้อยบาทสามสิก็กนไม่ถึงสบาทนะพี่ขนมปอเดียวนะครับสท่ากับที่ซื้อขนมอของนะครับ,นะรบและก็วันนี้นะครับขออนุญาตนิดนึง เรียมกรณีการรัชชารวมลงรับนะครับทั้งแตงหนุ่มนะครับข้าับัี่อยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ม้าป่าหนุ่มนะครับวันนี้ลงติดตามนะครับอันนี้เดี๋ยวทางผมจะส่งให้พี่รำชั่งเราเสนออะไรียบร้อยนะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับดีครับนี่ก็คือเป็นเอกสารที่เป็นเอกสารที่ผมมอบให้ให่นะครับอันนี้ของผมที่ทำงานนะครับตัว๋วกลางสัญญากของ ทำได้สองชุดนะครับทางทาง,ทางจะเก็บไว้หนึ่งชุดส่หใับลูกค้าหนึ่งชุดแล้วก็ท้ายขออนุญาตท,ท้ายาโรทรที่1428น,นะครับ T&D Light ติดต่อได้ตลอดเวลานะครับขอบคุณนะครับ<ไ>ครับ